ไปหมดเลย เออตัวนี้ตัวโตหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้มันก็อยู่ประมาณ
อันนี้เป็นแสนตัวเลยเหรอครับลูกมันอ่ะ
ครับผม สามแสนถึงสี่แสนเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เขาเขาเรียกว่าไข่นอกกระดองใช่ไหมนี่
ตัวนี้นิดเดียวเนี่ย ครับผมก็เรียกไข่นอกกระดอง
ภารกิจตามหาปูม้า ป้าย
นี่คือธนาคารปู กลุ่มอนุรักษ์เนินค้อ อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูลูกแม่ปูกับลูกปูนะ
อันนี้คือ
ปูปูนอกกระดอง ไข่ปู
ไข่ปูนอกกระดองอันนี้คือปูม้า
ใช่ครับปูม้า
ใช่ผมมา
มันนี่มันไข่ดำแล้วไงเพราะว่าเขาจะปล่อยไข่ดำเนี่ย
ครับ
ไข่แดงมันจะมีต้องประเภทนะไข่แดงเขาจะไม่ปล่อย
อืม
เนี่ยไข่เป็นยังไงนะ แบบเนี้ยแบบครับผมครับผมอย่างนี้เขาจะไม่ปล่อยเขาจะไม่เอามาเพาะแต่เพาะแล้วมันจะมันจะอัตราเกิดมันจะน้อยที่สุด
อ๋ออันนี้ไข่แดง อืม
แต่ไข่ดำเนี่ยเขาจะเคลียร์เอง เดี๋ยวคืนเดี๋ยวออกเกลียงเลยเนี่ย
อ๋อเหรอครับประมาณกี่ตัวครับนี่
ไข่ดำก็จะพร้อมที่เป็นตัว
ประมาณนี่ก็ประมาณสามแสนกว่าตัว
สามแสนกว่าตัว
ครับผม
ว้าว
มันเป็นแต่ไส้ปูไงแต่ไส้สามสี่ตัวโลนี่จะมีห้าแสนถึงเป็นล้าน
อ๋อ
แต่ตัวโตๆอ่ะ นี่ถือว่าตัวเล็กนี่อยู่ประมาณสามแสนกว่าตัว
เอ่ออันนี้เราเพาะประมาณกี่วันถึงจะปล่อยลงทะเลครับ
นี่วันเดียวฮะยังนี่วันเดียว
พรุ่งนี้ปล่อยได้
ครับผมแต่ยังนี่เราจะไม่เพาะแต่ไข่เหลืองเนี่ยเราจะไม่เพาะเพราะว่ามัน
โอ้ อ่า ถ้าอย่างนั้นเราเอาไปกินนะครับตัวนี้
ไม่ฮะเขาเอามาใส่ไว้เอามาให้เฉยๆก็เอาไว้แบบนั้นแหละประมงเอามาให้ครับผม
เอาเลยครับ อันนี้คือเราเอามาจากไหนครับพันธุ์มันครับตัว
ประมงออกทะเลเนี่ยก็จะเอามาให้ฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าได้ไข่ดำก็จะเอามาให้หมดเลย
โอ
จะเป็นสมาชิกของประมง้
ครับผมเป็นสมาชิกของกลุ่มประมงเนี่ย
ที่เอามาให้เกลี่ยไข่
ทำมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเนี่ยแล้วปีเกือบสิบกว่าปีเลยมั้งประมาณสิบกว่า
อืม อันนี้คือพ่อพ่อแม่พันธุ์มันใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับใช่ครับแม่พันธุ์มัน
อ๋อ
เราจะเพาะแต่ยาไข่ดำนี่เราจะเพาะแต่เฉพาะไข่ดำอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าอย่างนี้มันมันตามันมันมันสูงที่สุดไง
ครับอัตรารอด
ครับผม
อัตราเกิด
ครับผมเพราะเพราะว่าคืนนี้มันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องมีอย่างน้อยต้องมีอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ถึงจะเกิดถึงจะถึงจะออกมาเป็นตัว
การเกิด อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ครับผมอย่างนี้อย่างน้อยต้องมีอาทิตย์
อ๋อ
แต่อย่างนี้คืนเดียวนะถ้าคือถ้าคืนนี้เราผมไม่ออกเลย
อืมพรุ่งนี้ปล่อยได้เลย
ครับผมพรุ่งนี้เราจะคัดแม่มันออกแล้วเราจะเอาลูกไปปล่อย
อ๋อครับ เราต้องให้ออกซิเจนตลอดใช่ไหมครับ
ครับผมต่อให้ตลอด
อ๋อ
เมื่อคืนเด็กมันอ๋อเมื่อคืนเด็กมันมันทำตายเกลี้ยงเลยเกือบยี่สิบตัว
เกือบยี่สิบตัวแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
เอาแล้วอยู่ไหนครับตัวนี้ยี่สิบตัวนะ
เอาไปผมหนาวแล้ว
อ๋อโอเคครับผมนึกว่าแต่เหลืออยู่
<laughs> ทิ้งหมดแล้ว ไม่ <laughs> ทิ้งแล้ว
อันนี้คือธนาคาร
ผม ธนาคารปูมา
ปูม้า
ครับผม
ของบ้านเนินค้อ
ของบ้านเนินข้อกลุ่ม
อ๋อของกลุ่ม
ประมงพื้นบ้านอนุรักษ์เนินข้อ
กลุ่มประมง กลุ่มประมงพื้นบ้านอนุรักษ์เนินค้อ
เนินข้อครับผม
นะครับ
อ่าขออย่าปล่อยแล้วจะตายอีก
ครับ
จะได้จะได้ตรงต้นจะได้นะผมใจได้มาเช้าผมมาเนี่ยเกือบร้องไห้เลยนะ
อืม
มาเห็นปูคายตาโอ้ผมมันตา เข้าตาหายมาแล้วมันมาตายไงเลยจะได้โอ้
หายากเลยนะ
ครับผมมันหายากไง อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้มันก็อยู่ประมาณ
อันนี้เป็นแสนตัวเลยเหรอครับลูกมันอ่ะ
ครับผม สามแสนถึงสี่แสนเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เขาเขาเรียกว่าไข่นอกกระดองใช่ไหมเนี่ย
ผมนิดเดียว ครับผมก็จะไข่นอกกระดอง เออตัวนี้จะโตหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมตัวนี้ตัวใหญ่
อ่าตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้มันก็อยู่ประมาณ
อันนี้เป็นแสนตัวเลยเหรอครับลูกมันอ่ะ
ครับผม สามแสนถึงสี่แสนเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เขาเขาเรียกว่าไข่นอกกระดองใช่ไหมเนี่ย
ผมนิดเดียว ครับผมก็จะไข่นอกกระดอง
ปูปูม้าจะไข่นอกกระดองแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมขั้นแรกจะเป็นกระเทยก่อนเป็นกระเทยแล้วก็มาเป็นมาเป็นแม่ตัวเมีย
อ๋อครับ
แล้วก็มาเป็นไข่กระดอกดอกกระดอง
อืม
ถ้าสมมติจะเคลียร์พวกนี้ก็ต้องเคลียร์สมมติจะปล่อยพวกนี้ก็ต้องเคลียร์ออกใช่
อ๋อ
ไม่ก็เคลียร์เองเนี่ยเราเอาไว้เงี้ยเอาไว้เงี้ย
ไหม อ๋อเคลียร์จะเป็นสีดำเนี่ยเคลียร์เองไหมมัน
ครับผมเนี่ยเอาไว้เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาดูจริงจะไม่มีเลยเนี่ยก็จะเคลียร์ออกเนี่ย
อ๋อเคลียร์โดยธรรมชาติ
อ่าแล้วเราจะเอาแม่มันออกเอาแม่ปูน่ะพันปูน่ะออกมาขายแล้วก็เอาลูกปูนี่ปล่อยออกนอก
อ๋อ
แต่ถ้าไข่เหลืองไม่ออกอะไข่เหลืองอย่างนั้นต้องมีเจ็ดวันอย่างน้อยที่สุดนะ
แต่แบบนี้นี่คือวันเดียว
คืนเดียว
คืนเดียว
ครับผม
แต่ไข่เหลืองเมื่อกี้เนี่ยนะครับไข่เหลืองตัวไหน ไข่เหลืองวันนี้ก็จะเป็นไข่ดำนี่อีกประมาณเจ็ดวัน
ครับผมอีกเจ็ดวัน
อ๋ออันนี้คือไข่ดำนี่คือคืนเดียวนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นลูกปูเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วก็สามารถเอาไปปล่อยได้เลย
แต่ออก ครับ
ลูกมันอ่ะอ๋อ
เพราะเราไม่ปล่อยเราไม่ได้เพาะถึงขั้นมาเป็นลูกปูเลยใช่ไหมครับผมครับผมเราอุปกรณ์เราไม่พอไง
ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ ครับครับ
เราได้แต่ว่าหายก็เคลียร์เป็นไข่มาแล้วเราก็เอาไปปล่อย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราถ้าเพาะเป็นตัวเดี๋ยวมันจะต้องใช้อุปกรณ์เยอะไง
ครับ
ใช่โหต้องมีออกต้องครับผมต้อง
เครื่องอนุบาลด้วยใช่ไหม
อืม
มีเยอะ
อุปอุปกรณ์เครื่องมือต้องเยอะกว่านี้
ครับผม
อ่า
นี่เพียงแต่เราเพาะไอ้เขาเคลียร์ไข่อย่างเดียว
ครับ จบภารกิจตามหาปูม้า